นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทีนี้ ผิดแต่ไม่ยอมรับผิด อ่า ผิดแต่ไม่ยอมรับผิดอาดันหกร้อยไร่ ผิดแต่ไม่ยอมรับผิด ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ด่าคนนั้น ด่าคนนี้ ตำหนิคนนั้น ตำหนิคนนี้ ตำหนิเจ้าหน้าที่ ตำหนิผู้นำ <coughs> อ้าว ผู้นำก็หน้าที่เขาใช่ไหมล่ะ อ่า ก่อนเขาที่เขาจะลงพื้นที่พิรัตนาพรสวัสดีครับนะ นะครับ ก่อนที่เขาจะลงพื้นที่เขาก็ต้องประสานมานะครับ ทางด้านผู้นำใช่ไหมล่ะ ผู้นำก็ต้องพาไป นะครับ แต่ไม่ให้ความร่วมมือเขาขัดขืนขัดขวาง การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นะครับ มันก็ไม่ใช่ที่เรื่องหนักหนาอะไรหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไร แต่ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ คิดว่าตัวเองแน่ คิดว่าตัวเองเจ๋ง อ่า คิดว่าตัวเองเก่ง โชว์พาวแล้วครับ อยากโชว์คนร้องไงนี่กูเก่ง เห็นไหมล่ะ พวกมึงทำอะไรกูได้ โรงพักกูยังกล้าไลฟ์สดเข้าไปเลย พี่จงกลนีสวัสดีครับนะ พี่รังสียาสวัสดีครับ เห็นไหมล่ะ ขนาดเจ้าหน้าที่นะครับเนาะเขากำลังไป อะไรให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะ ไว้ ถ้าครั้งที่สามเขาก็จะดำเนินคดีแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมดำเนินคดีแหละครับ แจ้งความกล่าวโทษแล้วทีนี้ นะครับ อย่าลืมนะอำนาจมันอยู่ในมือเขานะ นะครับ <coughs> เขาไม่อยากทำกับมึงเพราะอะไร มันไม่ใช่เรื่องที่จะไปขอหมายศาลครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เขาจะมาให้คำแนะนำก็แค่เสียค่าปงค่าปรับไป นะครับ ก็ไปขออนุญาตมันถูกต้องซะเขาก็จะแนะนำแบบนั้นแหละ นะครับ เก่งทีนี้ อืม นะครับ อยากเอาชนะคุณร้องไงเห็นไหม ผลสุดท้ายเป็นยังไงทีนี้ นะครับ ถ้าเขาลงครั้งที่สามก็น่าจะคุกแหละครับ แต่ไม่คิดว่าตัวเองรอลงอาญาอยู่ เออแม่นอกไส้มึงไม่ได้ติดคุกกับมึงนะ เออแม่นอกไส้ก็โอ้ยครับนะ ออกมาท้าทายเขา เออถ้ามึงไม่ไปหมาเลยนะพวกมึงนะไว้เขาก็จัดให้เนี่ย เวลาเขาจัดให้ก็หาว่าเขารังเกแบบนี้ไอ้ เก่งไงครับ อืมปากบุยุบเป็นพะไนแล้วบัดนี้ ลูกสาวเพิ่นมื้อนี้กะ
นี่นะคะมันจบไปแล้วค่ะมันจบไปแล้วค่ะมึงจะมาเล่นเรื่องอะไรเรื่องบงเรื่องบ้านกูเรื่องที่ดินกู มันจบไปแล้วมึงเล่นกูไม่ได้หรอก
เห็นไหมล่ะนี่ <coughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่พี่วันเพ็ญสวัสดีครับ ไว้ครับคนที่จับเขาคุกเท่านั้นตัวเจ้าของก็รอลงอาญาอยู่ นะครับมันเป็นแบบนั้น เห็นบ่บัดนี้ นิสัยกลางทีนี้อยากเอาพลังมวลชน เอออยากเอาพลังมวลชนทีนี้ มาเล่นกับเจ้าหน้าที่มาเป็นเครื่องต่อรอง เข้าไปพบนายหานายอำเภอไปพบคนนั้นไปพบคนนี้ ไปพบใครก็เหมือนเดิมแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนายอำเภอก็ไม่ได้มีอำนาจนะครับที่จะไปสั่งว่าไม่ให้ เขาดำเนินคดี นะครับ อันนี้นะครับเป็นส่วนรับผิดชอบของเขา ขอบพระคุณมากครับพี่รามินสำหรับสติกเกอร์นะครับนะ อันนี้ มันเป็นส่วนรับผิดชอบของเขาหน่วยงานของเขา นะครับผิดเขาก็ต้องดำเนินคดีไง เออถ้าไม่ดำเนินคดีไม่ทำนั่นทำนี่เขาก็จะโดนร้องไง หนึ่งห้าเจ็ดอีกทีนี้ แทนที่จะมาคุยกับเขา ให้มันจบมันสิ้นเก่งไงครับมาท้าทายเขาเอามาฟาดเขา ไว้เขาก็ดำเนินคดีแหละครับทีนี้ เก่งแล้วครับจะไปนู่นจะไปฟ้องเขานู่นว่าเขาบุกรุกบ้านมันทีนี้ในนิทานเรื่องนี้ เออเขาบุกรุกตรงไหนเขามีเจตนาอะไร พยานเพียบไม่ว่าจะเป็นผู้นำหมู่บ้านก็เป็นพยาน อ่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนทีนี้มึงจะเอาชนะเขาได้เหรอ เขาบุกรุกแบบไหน นะฮะ อืมเขาเข้าไปในบ้านมึงหรือยังไง นี่แหละครับ อืม ถ้าพูดแบบนี้เล่นกับเขาแบบนี้มึงหนักเลยนะกูบอกไว้เลย นะครับเพราะความปากดีความปากเก่งไง อ่าไม่ยอมหุบปากไง นะครับ ไว้เขาก็จัดให้สิครับ อ่าเขาก็ดำเนินคดีแล้วป่ะนี่เอารู้แล้วมึงพี่ต้อยสวัสดีครับ อ่าแม่ก็ว่าพยายามออกมาเถียงแทนลูกทีนี้ เถียงเข้าไป เอาดันๆหกร้อยไลค์หรือยี่สิบไลค์ อ่าเถียงเข้าไป อืมแม่น้องไซก็มาท้าทายเขาอีกอีกนี่พวกมึงไม่ไปหมาเลยนะ เห็นไหมล่ะ หัวลูกนิมิตออกมาพูดยังไงวันนี้
นี่ครับเขาก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวครับ อืมอีกนานเท่าไหร่พวกมึงจะเลิกอาฆาตแค้นเขา
อ่า
เขาก็อยู่กับลูกเขาสองคน
อ้าวเวลามึงล่ะ อ่าเขาก็อยู่กับลูกเขาเห็นไหมน่ะแม่นางเอกน่ะนะ เออพูดอะไรมันมันเข้าตัวเองหมดทีนี้เห็นไหมครับพูดอะไรเข้าตัวเองหมด ขนาดเขาเข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็ยังไปร้องเรียนเขา เห็นไหมล่ะแต่ไม่ดูตัวเอง พี่ลงกรคุณยุพาสวัสดีครับเฮ้อหนูไม่ได้ทำอะไรผิดบ่ พี่โชติก็บ่มีผิดจังอย่างน่ะฮะ เออก็เขาเรียนเก่ง อ๋อรู้กฎหมายกว่าตำรวจอีกบ่ ทักข่ายช่างตั้มครับสวัสดีครับคุณมณีรัตน์สวัสดีครับ <coughs> เห็นไหม ตัวเองทำตัวเองทั้งนั้น อ่า เวลามึงไปเล่นเขาล่ะบอกหัวลูกนิมิต มึงไปร้องเรียนเขาทำไมเขาไปอยู่ในคุกแล้ว อ่าแต่ไปเล่นลูกเล่นเมียเขาอีกทีนี้ ขัดขวางไม่ให้เขาไปเยี่ยม คิดบ้างไหมตัวเองทำเป็นยังไงทีนี้ มึงไปทำกับเขาเขาก็ทำกับมึงเป็นยังไงทีนี้อันลูกความมึงเป็นยังไง อ่าแต่ไม่ดูตัวเองการที่ออกมาพูดอะไรก็แล้วแต่ เหมือนตัวเองไม่ได้ทำกับคนอื่น มึงนั่นแหละบาปกรรมเวรมึงนั่นไม่สอนเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องเวร อ่านะครับนี่แหละครับคนเราพูดแล้วไม่คิด พูดอะไรมันเข้าตัวเอง ใช่ไหมล่ะเข้าตัวเองหมดเอาดันเจ็ดร้อยไร่นะ เข้าตัวเองหมดเลยทีนี้ มึงคิดว่ามันจะรอดเหรอ ยิ่งทำตัวกลางยิ่งทำตัวเก่งโชว์กล้ามดาก โอ้ยว่าเป็นคนดังว่าเก่ง เก่งกับระบบนี้นะ นะครับกูเห็นมานักต่อนักแล้วโวยวายแบบนี้ นะครับจะไปหาคนนั่นจะไปหาคนนี้จะเอาพลังมวลชนจะเอาพลังชาวบ้าน ก็จะไปทำไมไม่ใช่เรื่องของเขา เอาถ้าจ้างบอกกับผู้ละสามร้อยนั่นนะเอาละแม่เขาจะบ่ไปโลด อืมนะครับเขาไม่ได้เป็นผู้ถูกร้องมึงเป็นผู้ถูกร้อง เออก็แค่อะไรมึงจบมึงยอมคุยกับเขามันก็จบมันไม่บานปลาย ใช่ไหมล่ะ เออน้องฮิรันบอก เออสวัสดีครับนะ เออแต่มึงไม่ยอมจบไง นะครับมันเป็นแบบนั้น